ฟังแล้วขนลุกกันเลย เมื่อพิธีกรดัง หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย เล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน ในรายการ3แซ่บทางช่อง 3 ถึงเรื่องที่ปวดคอ ทรมานอยู่ 2 เดือน ไปหาหมอ 5 โรงพยาบาล แต่หมอไม่เจออะไร แต่ก็ไม่หายปวดสักที จนกระทั่งมีพระมาทัก ให้จุดธูป 26 ดอกเพื่อขอขมากรรม กลับหายปวด ทำเอาเจ้าตัวต้องขอเข้าพบพระรูปดังกล่าว ซึ่งพระได้ทักถึงเรื่องติดบ่วงกรรมจากคนที่ไปสัมภาษณ์ โดยในช่วงหนึ่งของรายการ3แซ่บ หนุ่มกรรชัยเล่าว่า อันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ประมาณ 2 เดือนก่อน มีอาการปวดคอมาก ทรมาน ต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา ไปหาหมอมา 5 โรงพยาบาล ส่องแล้วส่องอีก เอ็กซเรย์ ทำทุกอย่างไม่เจออะไร แต่ปวดจนหาวไม่ได้ จามไม่ได้ ไอไม่ได้ พี่โคตรทรมานจริงๆ 2 เดือนที่ปวด เป็นทุกวัน คิดว่าต้องอยู่กับมันให้ได้ จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งให้ลองทำตามที่เขาบอก มีพระรูปหนึ่งฝากมาบอกว่า พี่จะต้องจุดธูป 26 ดอก และปักบนพื้น แล้วขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวรและคำสาปแช่ง พี่ไม่เชื่อ พี่ก็ไม่ทำ ก็ยังปวดปวดกินยาทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่คิดว่าต้องลองดูแล้ว จุดธูป เย็นก็ไหว้ บอกเขาด้วยว่าการขอขมากรรม ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเราเท่านั้น แต่ต้องขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวรคนที่ไปสัมภาษณ์ พี่ก็เลยไหว้แล้วปักธูป 26 ดอก วันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาก็ยังปวดอยู่ ต้องกินยา พี่ก็คิดในใจว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ก็กินยา พอตอนเย็นยาหมดฤทธิ์ แต่รู้สึกทำไมปวดน้อยลง คิดว่ายังมีฤทธิ์ยาอยู่ ก็ไม่ได้กินยาต่อ ตื่นขึ้นมาอีกวัน หยิบยามาจะกินตามความเคยชิน เพราะกินมา2 เดือนแล้ว อ้าวไม่ปวด ลองหาว ไอ ทำทุกอย่างก็ไม่ปวดแล้ว เป็นไปได้ยังไง ก็ตกใจ ไม่อยากเชื่อ สุดท้ายพี่ขอเข้าพบพระรูปนั้น พี่ไปเจอหลังหายปวด10 วัน พี่เลยไปกราบท่านถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม ท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรเลย ที่บอกให้จุดธูปไหว้ แค่รู้สึกว่าตัวโยมเจอคนหมู่มาก เวลาไปสัมภาษณ์ใครก็ตาม สิ่งที่โยมจะเจอก็คือคนที่เสียผลประโยชน์ เขาจะสาปแช่งโยม 2 คนที่มาผู้เสียหายเขาเป็นวิบากกรรมเขาในชาตินี้ ที่เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบต่างๆ พอโยมไปยุ่งเรื่องของเขา เจ้ากรรมนายเวรเขาอาจไม่พอใจโยม ทำให้โยมเหมือนติดอยู่ในบ่วงกรรมของเขาด้วย อาตมาแค่อยากให้โยมได้ขอขมากรรมในสิ่งนี้ ทั้งคำสาปแช่งและเจ้ากรรมนายเวรคนอื่น ตั้งแต่วันนั้นที่ไหว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่ปวดอีกเลย เป็นเรื่องที่แปลกมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ